พบกันอีกแล้วนะคะกับการสะพายกล้องไปเช็คอินงานอีเวนต์เก๋ๆในช่วง Panasonic Lumix Chic Event ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศของ Sunshine Boulevard ในงาน Seven Sunshine Day with spectraban เอส ซี ซึ่งเขาได้จำลองทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นกลางแจ้งในเจ็ด Boulevard ของเมืองหลวงสุดชิคทั่วโลก มาให้คุณผู้ชมร่วมงานได้ enjoy และอินไปกับการเดินสวยท้าทายแสงแดด โดยไม่ต้องหวั่นศัตรูตัวฉกาจจะมาทำร้ายผิวต่อไปอีกแล้วค่ะ แหมเห็นบรรยากาศของร้านรวงต่างๆแล้วรู้สึกอินอินนึกว่าตัวเองเป็นแหม่มกะปิหลงอยู่เมืองนอกเมืองนากำลัง speak English แบบ snake fit fit อยู่เลยนะคะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นพิธีกรของงานคุณนุ้ยสุจิรากำลังซักซ้อมคิวอยู่เลยแหมหน้าเธอเนี่ยสวยเป๊ะชุดเลิศพร้อมแล้วแต่ทำไมทำไมรองเท้ายังเป็นรองเท้าแตะอยู่ล่ะคะนุ้ยขาไม่ได้การแล้วล่ะค่ะต้องให้เวลาเธอไปแต่งตัวให้สวยเบ็ดเสร็จครบเครื่องก่อนเพราะงานเนี่ยใกล้จะเริ่มแล้วค่ะ มาส่องกล้องกันต่อเห็นบนเวทีเขาเชื้อเชิญเซเลบคนดังจากหลากหลายสาขาอาชีพมานั่ง talk กันโดยพวกเขาได้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ที่ต้องเผชิญกับแสงแดดพร้อมบอกเล่าเคล็ดลับในการปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย แหมฟังแล้วได้ความรู้เพิ่มเติมน่าจำเคล็ดลับไปใช้ต่อจริงๆค่ะ และงานนี้เขายังตอกย้ำให้สาวๆสวยสู้แดดแบบมั่นใจโดยเชื้อเชิญ makeup artist คนดังคุณกมลชัดเสนขึ้นมาแนะนำเทคนิคการใช้ครีมกันแดดผสมผสานไปกับการใช้เครื่องสำอางแต่งหน้า ซึ่งเช็คอินแอบเห็นสาวๆในงานตั้งอกตั้งใจฟังจ้องคุณกมลแบบตาไม่กระพริบเชียวเพราะต่างอยากมีบุคลิกภาพที่ดีและสวยสู้แดดมั่นใจกันทั้งนั้นล่ะค่ะ อุ๊ยมางานนี้ได้ทั้ง trick และทริปดีๆกลับบ้านไปเพียบเห็นที่เช็คอินต้องไปทดลองใช้และแชร์ประสบการณ์ดีๆผ่าน Facebook ของเขาบ้างแล้วค่ะและสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินงานอีเวนต์เก๋ๆเลิศๆกับช่วง Panasonic Lumix Chic Event อีกแน่นอนพบกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ